มันจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยนะฮะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้หน่อยคือรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรรูปแบบที่จะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปแบบแบบไหนและการลุกขึ้นสู้โดยประชาชนเนี่ยไม่ต้องมีรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลได้หรือเปล่าครับอาจารย์
เราก็ต้องมีดูตัวอย่าง
ฮะ
ในหลายๆประเทศที่ก็ลุกขึ้นสู้กับระบอบกษัตริย์เลย
อืม ครับ
นะ อย่างจีน
ฮะ
มันก็มีพรรคก๊กมินตั๋งที่นำโดยดร.ซุนยัตเซน
ครับ
ใช่ไหมมันต้องมีองค์กรนำในการต่อสู้
อืม
เนปาล
ครับ
ที่ล้มระบอบกษัตริย์ล่าสุด
อืม
นะเมื่อประมาณไม่ถึง10 ปีประมาณ10 ปีที่แล้วนี่
ครับ
มันก็มี มันองค์กรแนวร่วมนะ
ครับ
แนวร่วมพรรคการเมืองต่างๆแนวร่วม7พรรคการเมืองเป็นองค์กรนำ
อืม
ดังนั้นของเราในการลุกขึ้นสู้เนี่ยมันก็จะต้องมีองค์กรนำทีนี้เราคิดว่าองค์กรนำจะเป็นองค์กรแบบไหนไม่ใช่องค์กรแบบพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ ครับ
วันนี้ไม่ใช่
อืม
ดังนั้นองค์กรนำเราก็ควรจัดตั้งเป็นรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลต้องใช้คำว่าแนวร่วม
ครับ
หมายถึงว่ากลุ่มต่างๆจะเป็นนปช.พรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยนะกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ที่มีแนวคิดกันเนี่ยมาจัดตั้งร่วมกันในการที่จะนำการลุกขึ้นสู้
อืม
เพราะการลุกขึ้นสู้โดยไม่มีการนำเนี่ยมันจะเป็นความสเปะสปะ
ครับ
ใช่ไหมและในการนำลุกขึ้นสู้จะต้องไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
คำว่ารัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลวันนี้มาร่วมกันได้ก็ด้วยภายใต้แนวคิดอันเดียวกันคือ ต้องสีชัดเจน
ครับ
หนึ่ง ต้องยอมรับ ว่า แนวทางต้องชัดเจน
อืม
แต่ถ้าสมมติว่ามีพรรคการเมืองจะมาร่วมเช่นสมมติว่าพรรคเพื่อไทยมีตัวแทน
ครับ
มาร่วมลับๆแต่บอกพรรคเพื่อไทยเดินแนวทางสภาครับจะมาร่วมลุกขึ้นสู้ <laughs> ขอให้ตั้งนี้ไปห่างๆหน่อย
<chuckles> ฮะ
แนวทางไม่ชัดเจนเพราะแนวทางสภานี่มันลุกขึ้นสู้ไม่ได้
อืม แนวทางชัดเจนนี่คือแนวทางอะไรอาจารย์
ต้อง แนวทางนอกสภาไง
อ๋อ
ถ้าแนวทางในสภาก็นั่นแหละสู้มาตั้งเท่าไหร่เป็น10 ปีแล้วได้เป็นรัฐบาลมา3
ครับ
ครั้งเลยถูกล้ม
อืม
แนวทางก็คือต้องแนวทางนอกสภาเท่านั้น
ครับ
นะแล้วก็เป้าหมายต้องชัดเจน
อืม
ถ้าว่าสู้ใครสู้กับอภิสิทธิ์สู้กับอำมาตย์มันไม่ได้ต้องสู้กับระบบกษัตริย์
ครับ อืม
เป้าหมายคือสู้กับระบบกษัตริย์เป้าหมายก็กษัตริย์เลยชัดเจนแต่ถ้าใครผมไม่สู้กษัตริย์ไม่สู้กษัตริย์เนี่ยเป็นไม่ได้
ก็คือชนกับกษัตริย์เลย ฮะ ฮะ
คุณมาเป็นแนวร่วมเราไม่ได้คุณก็เป็นแนวร่วมอยู่ภายนอกเถอะ
อืม
สู้แค่ไหนคุณจะเดินทางไปสุดเขตประเทศไทยบอกคุณไปแค่นครสวรรค์แล้วมันจะสุดเขตยังไงอ่ะใครจะ
<chuckles> แล้วใครจะกล้าเข้ามาร่วมครับอาจารย์
คุณต้อง ใช่ไงใครจะร่วมฮะ
แล้วใครจะกล้าเข้ามาร่วม
ก็คนที่เอาล่ะ ใช่ไหมก็คนที่เอาวันนี้คนที่จะร่วมเยอะแยะแล้ว
ฮะ อืม
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็พูดง่ายจุดหมายปลายทางก็ชัดเจน
ครับ
ปลายทางสมมติว่าไปเหนือสุดประเทศไทยก็ต้องแม่สาย
อืม
ถ้าบอกผมไปแค่ลำปางเนี่ยปลายทางไม่ชัดเจน
ครับ
มันไม่ใช่สุดเขตดังนั้นปลายทางที่เจนก็คือระบบสาธารณรัฐ
ครับ
คือไม่มีระบบกษัตริย์
อืม
ประมุขต้องมาจากการเลือกตั้งใช้ระบบรัฐดีนั่นคือระบบสาธารณรัฐ
แล้วตัวรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยจะมีอายุในการดำรงตำแหน่งเนี่ยในวาระเนี่ยทั้งหมดกี่ปีครับอาจารย์
ก็คือสี่ชัดเจนเนี่ยต้องให้จบสี่เจ็ดว่าและก็ต้องวันเวลาลุกขึ้นสู้ต้องชัดเจน
อืม
ว่าวันที่กษัตริย์สวรรคตสี่ชัดเจน
ครับ ครับ
หนึ่งแนวทางชัดเจนสองเป้าหมายชัดเจนสามจุดหมายปลายทางชัดเจนสี่วันลุกขึ้นสู้ชัดเจนชัดเจนตรงเนี้ยพอมาร่วมกันตรงนี้ก็ภายใต้สี่ชัดเจนตรงนี้เมื่อนำลุกขึ้นสู้เกิดการลุกสู้รัฐเก่าล้ม
ครับ ฮะ
แล้วก็รัฐบาลแนวร่วมจังหวัดก็จะเข้าไปสวมอำนาจ
ครับ
ถ้าเราไม่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับการจลาจลที่ไม่มีเป้าหมายไม่มีทิศทาง
ไม่มีที่สิ้นสุด
จลาจลยังไม่มีที่สุดไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพูดได้ มันการนำลุกขึ้นสู้ก็คือการจลาจลเนี่ยแต่การจลาจลที่มีเป้าหมายและปลายทางที่ชัดเจน
ครับ
ลุกฮือขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะควบคุมไม่ได้ในช่วงที่มีการจลาจล
อ่า
แต่พูดง่ายว่ามันจะจบลงเมื่อระบบเก่าล้มก็เหมือนในเนปาลน่ะ
ครับ
เมื่อมีการเจรจาระบบกษัตริย์ยอมแล้ว
อืม
จบ ก็เหมือนกับ14ตุลาโนก็เกิดจลาจลมีการเผากตป.มีการเผากรมประชาสัมพันธ์มีการเผากองสลากกินแบ่งใช่ไหมมีการปะทะกันใช่ไหมจบลงเมื่อถนอมประกาศลาออกและเดินทางออกนอกประเทศจบเข้าใจไหมไอ้นี่ก็เหมือนกันเมื่อเป้าหมายประกาศว่ายอมแล้วระบบกษัตริย์บอกยอมแล้วตอนนี้
ครับ อืม ฮะ ครับ อืม
ครับให้คุณตั้งตัวแทนมาเจรจาเลยเรายอมแล้วตรงนี้นั่นก็คือจบพอจบแล้วรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเข้าไปสวม
ครับ อืม
ก็คือถ้าตอนนั้นประยุทธ์ยังเป็นรัฐบาลแล้วพอจบแล้วประยุทธ์ยังเป็นอยู่มันไม่ได้ดิ <laughs> ประยุทธ์ก็ต้องออกเราต้องเป็นรัฐบาลจัดระบบจัดระเบียบอะไรต่างๆร่างรัฐธรรมนูญมาจัดให้มีการเลือกตั้งพอเลือกตั้งเสร็จมีรัฐบาลใหม่เข้ามารัฐบาลเฉพาะกาลก็จบ
ครับ ครับ ก็คือมีวาระในการดำรงตำแหน่งก็คือเมื่อสถานการณ์ของประเทศเนี่ยเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย
ก็เมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่มาแล้วรัฐบาลเฉพาะกาลก็จบส่งมอบอำนาจรัฐบาลใหม่
ฮะ อืม แต่คือไม่ได้อยู่ยาวนานตลอดไปใช่ไหม
ไม่จะอยู่ยาวนานได้ไงเฉพาะกาลนะคำว่าเฉพาะกาลชั่วคราว
<laughs> ฮะ
ชั่วคราวในช่วงลุกขึ้นสู้เท่านั้นเอง
อืม
พอลุกขึ้นสู้จบเรียบร้อยก็เข้าไปจัดระบบระเบียบ
ครับ
นะไปร่างรัฐธรรมนูญสาธารณรัฐขึ้นมาแล้วก็จัดให้มีเลือกตั้งพอเลือกตั้งเสร็จก็มีนะใครชนะการเลือกตั้งก็มาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศรัฐบาลจก็ส่งมอบอำนาจให้แล้วก็จบบทบาท
ครับ ทีนี้รัฐบาลเฉพาะกาลตรงนี้เนี่ยแนวร่วมเฉพาะกาลตรงนี้เนี่ยอาจารย์ใครเป็นผู้นำรัฐบาล
ก็วันนี้เนี่ยก็คือก็ต้องหาว่าจะหาใครที่เป็นผู้นำผู้นำเนี่ยต้องมีภาพที่เป็นที่ยอมรับทางสากล
อืม ครับ
ที่เราเล็งๆอยู่เนี่ยก็คือเราจะให้ท่านจารุพงศ์แต่ไม่รู้ว่าแกพร้อมหรือเปล่า
ได้คุยกันบ้างไหมฮะอาจารย์
เข้าใจไหม ก็ได้คุยกัน
ฮะ
ตรงนี้นะ
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังหาผู้นำสูงสุดไม่ได้
ครับ
นะเราก็อาจจะละตรงนั้นไว้ก่อนให้เป็นคณะ
อืม
ผู้นำ
ครับ
ครับว่าคณะผู้นำของรัฐบาลเฉพาะกาลแนวร่วมเฉพาะกาลต้องใช้คำว่าแนวร่วมนะ
อืม ครับ
มันต้องมีหลายองค์กรหลายพรรคการเมืองตรงนี้
ฮะ
แต่สถานการณ์มันจะสร้างวีรบุรุษ
อืม
ก็เหมือนการต่อสู้ในพม่าเนี่ยสถานการณ์มันก็สร้างองซานซูจี
ครับ
เป็นแม่บ้านที่ไม่รู้เรื่องการเมืองเลยอยู่ๆก็กลายมาเป็นผู้นำจนถึงวันนี้
ฮะ
ใช่ไหม
อืม
แอฟริกาใต้ก็สร้างเนลสันแมนเดลาเป็นผู้นำที่อยู่ในคุก
ครับ
<laughs> อยู่ในคุกเป็นผู้นำ
อืม
เกาหลีใต้ก็สร้างคิมแดจุงขึ้นมาเวียดนามก็สร้างโฮจิมินห์
ฮะ
ใช่ไหมจีนก็สร้างไอ้ซุนยัตเซนสร้างเหมาเจ๋อตุงมันจะต้องเกิดของเราก็เหมือนกัน
อืม
เราก็จะหาใครนะ ที่เหมาะที่จะเป็นผู้นำตรงนั้น
ครับ
เราก็ต้องหาตัวแต่ถ้ายังหาไม่ได้เราก็จะเป็นรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลแล้วมีคณะ
ครับ
เป็นคณะ แล้วก็ค่อยหาตรงนั้นเพราะถ้าเราจะหาก่อนมันก็ช้าเพราะเราไม่รู้ว่ากษัตริย์จะสวรรคตเมื่อไหร่การลุกขึ้นสู้วันนี้เรากำหนดไม่ได้
แต่ว่า ฮะ
ว่าจะเมื่อไหร่แต่เราคิดว่าคงไม่นาน
ฮะ ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในระดับของขั้นตอนที่เป็นแนวความคิดใช่ไหมฮะยังไม่ได้เกิดเป็นรูปธรรม
ก็คือวันนี้ก็ได้มีการคุยกัน
อ่า
วันนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมก็หลายส่วนนะทั้งยุโรปทั้งอเมริกาทั้งในหลายๆประเทศเนี่ย
ครับ
เราว่าวันนี้เราเสนอว่าให้จัดตั้งเป็นรัฐบาลแนวร่วมซึ่งในที่ประชุมก็เห็นด้วย
อืม
ทีนี้ในขั้นดำเนินการเนี่ย
ครับ
จะจัดตั้งอย่างไร เพราะวันนี้เราไม่ได้เปิดเราอยู่ในแนวปิด
ครับ
เราไม่สามารถที่จะมานั่งพบกันได้เราก็อาจจะติดต่อกันทางสื่ออะไรต่างๆเหล่านี้และเราก็หาบุคคล
ฮะ
อย่างในเมืองไทยเนี่ยหมายว่าองค์กรอะไรอ่ะ
อืม
ถ้านปช.เขาจะมีตัวแทนมาก็ส่งมาลับๆติดต่อมาลับๆถ้าพรรคเพื่อไทยจะมีก็เอามาลับๆไม่จำเป็นต้องเปิด
ครับ อืม
ใช่ไหมถ้าจะมีไอ้พรรคชาติไทยพรรคอะไรต่างๆจะร่วมก็ไม่คนเสื้อแดงกลุ่มไหนจังหวัดไหนตรงนี้เป็นตัวแทนองค์กรไหนเราก็ร่วม
ครับ
แต่ร่วมกันภายใต้หลักการสี่ชัดเจน
ฮะ
ไม่ใช่ร่วมมาวันนี้จะมาตั้งสมัชชาอย่างที่คนเสนอสมัชชา เพื่อมาหาแนวทางว่าเราจะสู้อย่างไรอย่างไรโอ้อย่างนั้นไม่ใช่ไอ้นั่นมันมวยยกหนึ่งวันนี้ไม่มีเวลาที่จะมาเต้น
อ่า
footwork
ครับ
ส่งหมัดแย็บวันนี้มันเป็นมวยยกสี่ยกห้าแล้วนะครับ
อาจารย์อย่างรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลเนี่ยมันเป็นแนวความคิดคล้ายๆกันกับรัฐบาลพลัดถิ่นหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
รัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยพูดง่ายเป็นรัฐบาลพูดง่ายเป็นรัฐบาลอยู่ในประเทศเช่นสมมติว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่พอถูกยึดอำนาจนายกหรือรัฐมนตรีก็หนีออกมาแล้วก็มาตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นก็เหมือนเที่ยวก่อนเนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยท่านจารุพงษ์ที่ตั้งเสรีไทยก็มีแนวคิดอย่างนั้นแต่รัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยถามว่าพอตั้งขึ้นมาแล้วมันเป็นที่ยอมรับได้ไหม
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ประเทศไหนรับรอง
ครับ
ไม่มีสักประเทศเดียว
ฮะ
แล้วจะเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นได้ไงทีนี้ไอ้คำว่าเฉพาะการไม่เกี่ยว
อ่า ฮะ
เฉพาะการก็คือเป็นรัฐบาลที่เตรียมลุกขึ้นสู้
ครับ
ไม่ได้บอกว่าอยู่นอกประเทศหรือในประเทศในประเทศอาจมีนอกประเทศก็มี
อ่า
ร่วมมือกันแล้วก็หมายว่าเข้าร่วมในการจัดเตรียมกำลังลุกขึ้นสู้
อืม ครับ
นำการลุกขึ้นสู้เพราะฉะนั้นรัฐบาลเฉพาะการจึงไม่เหมือนรัฐบาลพลัดถิ่น
อืม อย่างนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นที่สถานที่ทำการของรัฐบาลไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นใช่และไม่ต้องประกาศ
อืม ครับ อืม
คือตั้งเป็นรูปองค์กรนำล่ะ
ครับ
คือผู้นาการต่อสู้เนี่ยถ้าไม่มีองค์กรนำเนี่ยมันก็ไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหมถ้าไม่มีองค์กรนำแล้วถามว่าเอาพอถึงเวลาแล้วใครกำหนดทิศทางล่ะ
อืม
เหมือนกองทหารเนี่ยมันต้องมีผู้บังคับบัญชา
ครับ
กองร้อยต้องมีผบ.ร้อยแต่บอกกองร้อยนี่ไม่มีผบ.ร้อยแล้วใครเป็นผู้บังคับบัญชา
ฮะ
ใครนำล่ะไม่รู้ใครนำต่างคนต่างนำร้อยคนก็ร้อยคนร้อยทางร้อยความคิดแล้วมันจะไปทางไหนอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ไม่ได้ดิไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยหมายว่าเรามีสี่ชัดเจนเป็นธงนำอยู่แล้วพอมาเป็นร่วมตรงนี้คุณอยู่ในประเทศผมว่าคุณอยู่ในประเทศคุณก็เป็นรัฐบาลแนวร่วมจังหวัดคุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณก็ไปจัดเตรียมความพร้อมในจังหวัดนั้นเตรียมมวลชนเตรียมอะไรถึงเวลาคุณก็กำหนดแผน
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
นะลุกขึ้นสู้ขึ้นมาคุณจะยึดตรงไหนอ่ะ
ครับ
คุณก็กำหนดกันเอาเองตรงนั้นเข้าใจไหมเพราะพอถึงเวลานั้นเนี่ยมันไม่ได้มีไอ้คำสั่งอะไรพูดว่าเป็นกองบัญชาการใหญ่ที่สั่งว่าจังหวัดนั้นต้องทำนะไม่ได้
อืม อืม
แต่ละจังหวัดก็ต้องเตรียมความพร้อมกันเอาเอง
ครับ
ว่าคุณอย่างไรเพราะคนที่อยู่ในพื้นที่ถึงจะเข้าใจแต่ให้มีทิศทางเดียวกัน
อืม
ว่าทิศทางก็คือพูดง่ายว่าแนวทางนอกสภาเป้าหมายคือใครจุดหมายปลายทางคือใครวันลุกขึ้นสู้คืออะไร
ครับ
และก็ ที่เราจะต้องย้ำก็คือ หลีกเลี่ยงการทำลายชีวิตและร่างกาย
อืม
ไม่ใช่พอลุกฮือขึ้นมาแล้วกูหมายไว้แล้วไอ้นี่ไอ้พวกอภิสิทธิ์กูหมายไว้แล้วสุเทพต้องยิงมันไม่ใช่
<chuckles> ฮะ
ไม่ใช่การแก้แค้น
อืม
การลุกขึ้นสู้ก็คือเพื่อโค่นอำนาจเก่า
ครับ
ไม่ใช่เพื่อฆ่าคนต้องเน้นตรงนี้ด้วย
เอาละครับอาจารย์ก่อนจะหมดเวลาคำถามสุดท้ายนะฮะหลังจากแนวคิดนี้เนี่ยที่อาจารย์ประกาศออกไปแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยจากทางฝ่ายต่างๆเนี่ยมีฝ่ายไหนมั่งฮะที่ตอบรับทางตอบรับในแนวคิดเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแนวร่วมเฉพาะกาลนี้เนี่ย
ก็คือในที่ประชุมเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกัน
ครับ
แต่ไอ้ส่วนในภายนอกตรงนี้เนี่ยมันก็หลังจากเปิดไปตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ติดต่อประสานกันไป
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ทุกกลุ่มทุกองค์กรเนี่ยนะทั้งในประเทศนอกประเทศเนี่ยรับแนวคิดนี้นะซึ่งก็เป็นมติที่ประชุมของเรา
อืม ครับ
นะที่ประชุม
อืม
นะแล้วก็เอาไปศึกษาความเป็นไปได้
ครับ
เมื่อศึกษาว่ามันเป็นไปได้ในการต่อสู้นะแล้วคุณก็พูดง่ายว่า หาตัวแทนในการที่จะร่วม
อืม
ให้มันเป็นเอกภาพอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับ
นะ
โอเคครับอาจารย์
ใช่ ครับ
วันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วล่ะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะติดตามรายการปฏิวัติประเทศไทยกับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านได้ทุกๆวันศุกร์นะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะฮะ Facebook ก็ไปดูที่เพจของผมเนี่ยนะก็เดี๋ยวจะเอาคลิปไปแชร์ส่วนทาง YouTube เนี่ยไปที่ Channel ของรายการเลยนะฮะชื่อว่า Channel ปฏิวัติประเทศไทยกับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะฮะหรือว่าจะไปที่ Channel ของผมก็ได้นะฮะดีเจซุนโฮก็จะเอาไปแปะไว้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะฮะก็ต้องล่ำลาพี่น้องท่านผู้ชมกันไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับ